เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร แถมยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็มีดหมอหลวงพ่อลุ่งนะมีดหมอหลวงพ่อกัน มีดหมอหลวงพ่อกวยและมีดหมอหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับก็ ทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจินะครับนะหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้าน เครื่องรางนะครับนะ ก็ที่สำคัญนั้นก็คือ ทั้งหมดนะครับก็อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างทั้งสิ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับและก็อีกหลายๆองค์อีกหลายๆท่านนะครับที่เป็นพระ เกจินะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างที่ไม่ได้เอ่ยนามของท่านนะ เอาละครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งทักทายนะเข้ามานั่งพูดคุยนะครับนะที่สำคัญนั้นก็ได้นำ เอา มีดนะครับนะ หลากหลายยุคหลากหลายสมัยมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมหรือว่าจะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ จนกระทั่งมีดยุคปลายของท่านนะครับก็เรียกว่าผมพยายามที่จะ นำเอานะครับความหลากหลายนะมาให้ท่านได้รับชมนะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่นะหรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับเมื่อชมแล้วท่าน เห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะหากเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ที่สำคัญนะครับท่านใหม่ๆนะครับเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงท่านเดียวนะครับก็ติดตรงไหนให้ถามมาตรงนั้นนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ที่ได้ขออนุญาตเอาไว้แทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ ก็ขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็จะเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีสำหรับท่านใหม่ๆนะ พูดง่ายว่าฟังแล้วดูเหมือนจะดีนะ อ่าแต่เมื่อตอบไปแล้วเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ นะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามา ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็คือต้องการเพียงคำตอบเดียวนะครับคำตอบอื่นๆไม่ต้องตอบอ่าประมาณนี้นะครับนะ ก็หมายความว่ามีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้องทันหลวงพ่อเท่านั้นประมาณนี้นะคนส่วนใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ถามนะครับแล้วผมจะทราบได้ยังไงนะครับนะก็หลายท่านก็ถามมาอย่างนี้แอบถามมาอย่างนี้อยู่นะ อ่านะครับนะ ก็ตรงนี้แหละครับที่สาเหตุที่มานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ต้องการที่จะให้ท่านได้รับชมนะ อ่ามีแต่เล่มก็อย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับว่าก็ล้วนแต่ว่าผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมเป็นอย่างดีนะ ส่วนใหญ่มีดทุกเล่มนะครับผมจะหยุดบอกยุคเอาไว้ นะครับแต่จะไม่บอกว่ามีแต่เล่มคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่าสิ่งที่ผมบอกว่าดีบางท่านก็บอกไม่ดีนะ อ่านะครับนะบางท่านนะก็ดูแล้วแยกงากับไม้ยังไม่ออกนะครับนะอย่างนี้เป็นต้น อ่าพอผมบอกว่างาเขาก็บอกเป็นไม้ นะ อ่านะครับนะลายแบบนี้เป็นลายของไม้นะเขาไม่สามารถที่จะแยกแยะนะครับก็คือในเรื่องของงาและไม้ออก ใครก็ตามนะครับถ้ายังมองไม่รู้เรื่องเลยนะครับถ้ายังมองงากับไม้นะครับนะยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นงาอะไรเป็นไม้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ อย่าเพิ่งขอแบ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเช่านะครับนะอ่าอย่าเพิ่งขอแบ่งนะครับไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะ อ่าก่อนอื่นนะครับถ้าท่านอยากจะมีมีดหลวงพ่อเดิมมีไว้ในครอบครองเนาะการมองเป็นเรื่องสำคัญนะ อ่าก็หมายความว่าคนที่นะครับคนที่เขา อ่าเขาเรียกว่า มีสายตาที่แหลมคมว่ากันง่ายนะครับนะเขาย่อมมองเห็นนะเขาย่อมมองเห็นนะครับนะ ก็หมายความว่า อ่าอย่างที่ผมได้กล่าวนะครับก็สองคนโยนตามช่องนะ อีกคนมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะแต่อีกคนที่เขามีสายตาที่แหลมคมจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็เห็นเป็นดวงดาวแพรวๆไปหมดนะประมาณนี้นะครับนะ เพราะนั้นก็คือการที่เรา อยากจะมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมเอาไว้นะครับในครอบครองสักเล่มหนึ่งก็ต้องการมองก็ต้องมองให้เป็นนะครับนะมองให้รู้มองให้ออกนะ อ่านะครับนะการมองก็เนี่ยนะครับนะมีดแต่ละเล่มที่มาวางไว้นะครับให้ท่านได้รับชมก็เป็นโดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนี่นะอ่าที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับนะใช้ดินสอชี้ให้ท่านอยู่นะ อ่าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับยุคต้นๆนะครับนะมีความยาวเฉพาะใบนะเฉพาะใบของเล่มนี้ก็อยู่ที่ห้านิ้ว อ่ารวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วนะครับเป็นมีดขนาดพกพานะเป็นมีดที่ ต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมเอางี้ดีกว่านะครับนะ ผู้คนอยากจะมีอยากจะเขาเรียกว่ามีไว้ในครอบครองว่ากันง่ายนะ และที่วางอยู่ข้างล่างนะครับเห็นเป็นสีออกนวลๆขาวๆอยู่นั้นก็จะเป็นเสื้อยันนะ อ่านะครับผมได้เรียนเอาไว้แล้วนะครับนะเสื้อยันหลวงพ่อท่านได้เมตตาสร้างนะครับขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะ ก็เรียกว่าเป็นเสื้อยันที่อ่า หาได้ยากนะครับหาได้ยากนะ คนได้มาส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับนะก็ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ได้ เอาออกไปเผชิญนะครับนะพูดง่ายๆแต่ถ้ามีเหตุการณ์คับขันอะไรต่างๆพวกนี้สามารถที่จะ ใช้เสื้อยันนะครับนะ เป็นเกาะกำบังนะครับได้เลยนะก็ ใครไม่เชื่อแล้วก็อย่าไปลบหลู่นะครับในเรื่องของ เกี่ยวกับเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพนะครับนะ บางท่านก็ถามผมมาครับอาจารย์ Nakarin อยากจะได้อยากจะมีสัก เล่มหนึ่งหรือว่าอยากจะมีเสื้อยันสักตัวหนึ่งประมาณนี้นะครับนะแต่ก็ไม่รู้จะใช้ยังไงนะมีแล้วนะครับก็ ง่ายๆนะครับง่ายๆก็มีไว้ก็ติดตัวไปไหนมาไหนนะครับก็สามารถที่จะทำเขาเรียกว่าป้องกันนะครับนะชีวิตและทรัพย์สินของเราได้ว่ากันง่ายนะอันนี้ก็เรียนท่านอย่างนี้นะครับนะ พูดถึงพุทธคุณนี่ก็รายละเอียดมีค่อนข้างเยอะนะครับนะแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะ พูดกว้างๆนะครับพูดกว้างๆให้ท่านได้ทราบก็คือมีตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนูนนามหาอุดนะอันนี้ก็เรียนให้ทราบแบบนี้นะครับเอาละก็พอพูดถึงตรงนี้เราก็มาชมกันมีเล่มนี้กันนะครับนะ ผมขออนุญาตก็จะหยิบนะครับขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะ เป็นมีดบ้านๆนะครับนะทำมาแบบบ้านๆนี่นะครับก็นะ ถ้าเป็นมีดยุคต้นเนี่ยก็อย่างที่เคยเรียนเอาไว้นะครับนะถ้าเอาความงดงามเอาความสวยงามท่านอาจจะไม่ได้นะครับนะแต่ท่านไหนไปติดความงามไปติด เขาเรียกว่ารูปลักษณ์นะครับอาจจะสูญเสียเขาเรียกว่าโอกาสนะอาจจะสูญเสียนะครับ แต่เล่มที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นมีดบ้านๆนะครับที่เขาทำมาใช้กันว่ากันง่ายใช้งานจริงนะครับใช้งานจริงเลยนะ อ่านี่นะครับนะ มีลวดรัดนะครับนะ คือเน้นความแข็งแรงเอางี้ดีกว่านะเน้นความแข็งแรงนะครับจะไม่เอาความ สวยงามนะ เรียกว่าทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งานจริงๆต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับนะ แม้รัดนะครับแม้รัดจะเป็นเส้นลวดนะ ลวดบ้านๆนะครับแต่ก็มองดู เหมือนธรรมดาแต่จริงๆพอไปใช้งานแล้วต้องเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็จะมีเชือกเหมือนเชือก ได้สายสิญจน์อย่างเงี้ยนะครับนะ มารัดเอาไว้นะมารัดเอาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงว่ากันง่ายนะครับที่สำคัญนั้นก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพนะครับนะ ให้ท่านได้รับชมนะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับนะก็เห็นว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะครบถ้วนอยู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ฝักนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของ แม้รัดต่างๆนะครับก็ถือว่า ยังอยู่ครบถ้วนนะยังมีความแข็งแรงก็นั่นแหละครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปมีดแต่เล่มนะก็ล้วนแต่ว่าผ่านการ คัดเลือกนะครับผ่านการคัดสรรนะครับจากประสบการณ์ตรงของผมว่าเป็นอย่างดีนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับนะ ทีนี้เราพอชมในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับก็ลองไปชมในส่วนของภายในนะ อ่านี่นะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นนะครับนะ ศิลปะนะครับเป็นช่างการตอกลายนะครับนะเป็นช่างชาวบ้านนะ อ่าเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ นี่หนานะครับมีดมีสันเรียกว่าหนาปึ๊กเลยนะ อ่านะครับลองดูนะนี่เป็นเสมาใบโพแบบ ยุคต้นๆนะครับนะ อ่าเป็นเสมาใบโพแบบยุคโบราณนะครับนะที่สำคัญนั้น ท่านลองดูนะครับเรียกว่าคราบไคลนะ ในส่วนของใบมีดนะครับก็เรียกว่าเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับตามร่องรอย นะการตอกลายอะไรต่างๆนี่ก็จะเต็มไปด้วย คราบไคลนะครับที่ฝัง ลึกอยู่นะครับนะก็หมายความว่าเป็นคราบไคลที่ ซึมออกจากภายในสู่ภายนอกนะ เป็นมวลสารนะครับตั้งแต่สมัย ตอนหล่อเหล็กนะครับก็คือถลุงเหล็กนะก็จะ ปรากฏนะครับขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะ เป็นมีดนะครับนะเอาความงดงามอาจจะไม่ได้จะสู้มีดยุคกลางและมีดยุคปลายไม่ได้นะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะนำไปใช้งานนะครับนะ ใช้ประโยชน์จริงๆเรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยในเรื่องของพุทธคุณนะครับนะมีดยุคต้นเป็นมีดที่ได้ผ่านการใช้งานมาจริงนะครับนะ สาเหตุที่มีการพัฒนาเป็นมีดนะครับนะที่มีรูปแบบนะครับนะหรือว่ามีดยุคกลางยุคปลายขึ้นมาได้นี่เกิดจากการ ใช้มีดยุคต้นแล้วเกิดผลนะครับเห็นผลว่ากันง่ายนะ จึงมีความรักความชอบความศรัทธาก็คือกันมากขึ้นนะครับนะก็ทางคณะกรรมการทางวัดก็เลยได้หารือนะครับ เอเมื่อนำมีดยุคต้นไปใช้แล้วนะครับนะ มันเกิดประโยชน์มากมายขนาดนี้ก็ทำไมไม่พัฒนานะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมให้มีรูปแบบที่ นอกจากจะมีความเข้มขลังที่ดีอยู่แล้วนะครับนะก็เติมความ สวยงามเข้าไปด้วยนะครับนะ จึงได้ พัฒนาสร้าง รูปแบบของแหมนะครับนะ เป็นแหมเงินมั่งเป็นแหมทองมั่งนะครับนะ ขึ้นมาในยุคกลางนะแต่ถ้าเป็นมีดยุคต้นนะครับในส่วนของแหมรัดกันอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโลหะธรรมดานะครับโดยเฉพาะเหมือนกับมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับเป็นโลหะที่ผสมเงินแต่เงินบางๆนะอ่าประมาณนี้แต่ถ้าเอาความ แข็งแรงเอาความเข้มแข็งนะครับนะอ่าความที่ใช้งานจริงๆก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับนะต้องเป็นแบบนี้แหละนะ อ่านี่ก็เรียน ท่านเอาไว้นะครับนะนะดูเล่มนี้เรียกว่าเก่านะครับนะ อ่าแม้กระทั่ง ข้างนี้ก็ยังมีรอยหลุดล่อนออกมานะครับพอสมควรอยู่นะก็มาแบบไหนอยู่แบบนั้นนะครับผมเองก็รักษาความเดิมๆเอาไว้นะจะไม่มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นแหละนะ อ่าอันนี้ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะตรงนี้ในส่วนของภายในของฝักนะครับนะเมื่อกี้เราชมในส่วนของภายนอกไปแล้วนะ ภายนอกก็ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั่นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับเต็มไปด้วยคราบไคลนะความแห้งนะครับ เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับโอเคผมขออนุญาตจะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับนะที่นี้เราก็มาดูในส่วนของ ใบนะมาดูในส่วนของใบนะครับ นะผมจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับก็เต็มที่ไม่เกินยี่สิบนาทีสำหรับเล่มนี้นะทีนี้ลองมาดูนะครับไล่ดูมนต์เสน่ห์นะ อ่านะครับนะเป็นเสมาใบโพนะครับศิลปะของชาวบ้านนะ อ่าแล้วก็ท่านลองดูนะครับผมซูมสุดแล้วนะครับซูมสุดแล้วให้ท่านได้อ่านถึงความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงนะ อ่ามันก็นะครับเนี่ยตั้งแต่ อ่าเขาเรียกว่า โคนของมีดนะครับจนจรดปลายนะ นี่นะก็เรียกว่าเต็มไปด้วยมนต์ขลังนะครับเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติแล้วก็เต็มไปด้วยความเป็นจริงนะ อ่าเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับเป็นอย่างนี้นะ อ่านี่นะครับเรียกว่า อ่ามองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็ ค่อนข้างที่จะงดงามนะครับค่อนข้างงดงามมากเลยทีเดียวนะผมพยายามเลื่อนนะครับช้าๆให้ท่านได้ดูผิวนะ ของมีดนะครับแต่ละเล่มนะ อย่าลืมนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะถ้ามีดยุคต้นนี่มีอายุเป็นร้อยปีนะครับนะ ร้อยปีขึ้นไปนะ เป็นศิลปะของชาวบ้านนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบแล้วก็เป็นลายที่ ผู้คนนิยมมากที่สุดนะครับนะมากที่สุดเลยจริงๆเลยนะ เราจะเห็นได้ว่านะครับนะมีความต้องการ ของผู้คนค่อนข้างที่จะมากนะ แม้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะทำไมถึงบอกว่าสำคัญก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารนะครับบรรจุลงไปนะเป็นจุดรองรับมวลสารว่ากันง่ายนะครับนะ ลงไปนะเมื่อ ใส่มวลสารเข้าไปแล้วก็นะครับ ก็จะปิดด้วยข้างนั่นแหละนะนี่นะครับนะแต่ตรงนี้นะครับจะมีรอยหลุดก็เนื่องจากว่าการเวลานะครับผ่านการเวลามานานนะครับเห็นตะกรุดโผล่อยู่นะ นี่นะครับ นะผ่านการเวลามานานนะครับ นี่นะก็ สภาพก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับนะเพราะนั้น ได้มาแบบไหนนะครับผมจะคงสภาพเดิมๆเอาไว้นะจะไม่มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะให้ท่านได้เห็น นะจะจะแบบนี้แหละนะ เราจะ ไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเอาละทีนี้เราก็มาชมในส่วนของด้ามนะครับนะ ด้ามก็นะครับส่วนใหญ่จะเป็นไม้คูนนะครับนะถ้าเป็นมีดยุคต้นๆนะ ไม้คูนหรือว่าจะเป็นไม้พญางิ้วดำนะ ก็จะมา ทำเป็น องค์ประกอบเขาเรียกว่าเป็นวัสดุนะครับก็ท่านก็นำวัสดุที่มีความ มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะภาษาบ้านๆเขาเรียกมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับนะ อย่างไม้คูนนี่ก็ใช้ได้ตั้งแต่ รากฝอยไปยัน ยอดเลยนะครับนะจะเป็นใบจะเป็นดอกนะครับจะเป็นแก่นจะเป็นเปลือกใช้ได้หมดเลยนะไม้คูนนะเป็นไม้ทนสิทธิ์นะครับเป็นไม้ที่ คนในยุคโบราณโบราณเขานิยมก็คือทำสิ่งที่เป็นมงคลเอาไว้นะก็คืออย่างนี้นะครับ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบแปดกับ สี่วินาทีนะครับนะสิบแปดกับสี่ห้าวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับที่เข้ามาติดตามรับชมจะเป็นท่านเก่าก็ดีจะเป็นท่านใหม่ก็ดีนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ท่านได้รับชมไปหากเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อ มนุษย์นะครับนะด้วยกันก็ สามารถที่จะเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ หรือหากท่านไหนก็ตามนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้นะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะครับนะก็กดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ